เก็บตังค์เก็บตังค์อันนี้เอาไปกินอันหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็เอาไปกินอันหนึ่งอุ๊ย อันนี้ก็เอาไปกินอันหนึ่ง อันนี้เจ้าเป็ดหิวใช่ไหมมาหรือแซมเปิลตัวนี้ฉันชอบเป็นพิเศษอ่ะเอาไปเยอะๆเลยกินเยอะๆจะได้โตไวๆมาเจ้านกฮูก อ่ะกินให้อิ่มเลยนะหุยอิ่มแล้วนี่นะเจ้านกฮูกเต็มแล้วนี่อึบโอ้โห ดักชะมัดเลยดีใจจังเจ้านกฮูกเต็มแล้วเดี๋ยวอีก3ตัวก็ต้องเต็มด้วยเหมือนกันนะ
อะไรเต็มเหรอเฌอแตม
กระปุกออมสินของเฌอแตมค่ะอันเนี้ยนกฮูกตัวเนี้ยเต็มแล้วค่ะแม่
ฮะนกฮูกเต็มแล้วเหรออุ้ยดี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 งั้นเดี๋ยวเราทุบกันเลยไหมทุบแล้วไงไปเที่ยวกันดีกว่าเฌอแตม
ไม่เอาค่ะฉันจะเอาไปเรียนหนังสือ
โอ้ยเรียนหนังสือเรียนเมื่อไหร่ก็ได้แต่เที่ยวมันต้องเที่ยวแล้ว
แต่แม่สอนเฌอแตมให้เก็บตังค์ไว้เรียนหนังสือดิคะ
เรียนหนังสือเฌอแตมก็เรียนอยู่ทุกวันน่ะแต่เราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกันเลยนะแล้วเนี่ยดูสิตรงเนี้ยมีตั้งหลายกระปุกเดี๋ยวเอาอันเนี้ยไปเรียนหนังสือก็ได้ใหญ่ดีเนี่ยแต่กระปุกเนี้ยเอาไปเที่ยวกันก่อน
ไม่เอาค่ะกระปุกออมสินก็ของเฌอแตมตังก็ของเฌอแตมแม่จะทุบกระปุกของเฌอแตมแล้วเอาไปเที่ยวได้ยังไงคะ
ตังค์เฌอแตมก็ตังค์แม่เท่านั้นแหละแม่ให้ไปโรงเรียนเหลือกลับมาหยอดกระปุกมันไม่ใช่ตังค์แม่หรอ
แม่ให้เฌอแตมก็ตังของเฌอแตมสิคะ แม่จะเอาไปได้ยังไงมาของเฌอแตมแล้ว
โหเฌอแตมอะเฌอแตมลูกรักเฌอแตมไม่อยากไปเที่ยวหรอ ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นกันเลยอะ
ไม่เฌอแตมชอบเรียนหนังสือมากกว่าไปเที่ยวค่ะ
ไม่รู้อะแม่จะไปเที่ยวแม่ไปเอาค้อนมาทุบกระปุกดีกว่า
แย่แล้วน้องนกคูกเดี๋ยวเธอต้องถูกทุบตายแน่เลยนะนกคูกซ่อนไว้ซ่อนไว้
ค้อนค้อนค้อนอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ โอ้ย เวลาจะใช้ทำไมหาไม่เจอเลยเนี่ย อยู่นี่ไง ไปทุบกระปุกเลยดีกว่า เฌอแตมเอากระปุกมาทุบกันเลยดีกว่า เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ยกระปุกนกฮูกกระปุกนกฮูกตาหวานๆอยู่ไหนอะเฌอแตม
เฌอแตมก็ไม่รู้ค่ะ
เอ้าแล้วนี่ไปทำอะไรมาทำไมท้องป่องขนาดนี้เนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอคะฉันเพิ่งกินน้ำอัดลมมาค่ะเนี่ยค่ะลมเต็มท้องเลย
อ๋อเหรอน้ำอัดลมเหรอลมเต็มท้องนี่อย่ากินมากมันไม่ดีรู้ไหม อ่ะแล้วกระปุกนกฮูกเมื่อกี้ที่เห็นอยู่แวบๆอะอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอะ
เฌอแตมก็ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเฌอแตมปวดท้องยังขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เอ๊ะทำตัวแปลกๆแล้วกระปุกนกฮูกหายไปไหนเนี่ย ก็เห็นอยู่เมื่อกี้แถวนี้นี่นา มันจะหายไปได้ยังไงเนี่ย หรือจะบินหนีไปแล้ว
ทำไงดีอ่ะแม่เห็นแล้วแย่แน่เลยซ่อนตรงไหนดีอ่ะ ตรงนั้นแล้วกัน วางไว้ตรงเนี้ยใกล้ๆโมเดลตรงนี้แม่ไม่รู้หรอกเหมือนกันแล้วก็ตกแต่งตรงนี้สักหน่อยต้องมาทำเนียนๆวางของให้เยอะๆรกๆนี่วางกระต่ายตรงนี้
เฌอแตมแม่หายังไงก็ไม่เจออะทำอะไรอยู่อะ
ฮะ เชลำกำลังแต่งโมเดลตรงนี้อยู่อะค่ะเห็นมันรกๆ
อ้าวแล้วนั่นตัวอะไรอะกระปุกออมสินนกฮูกนี่นะ
ไม่ใช่นะคะแม่ไม่ใช่นะคะแม่มาดูใกล้ๆสิคะ
ไหนไหนไหนกระปุกออมสินนกฮูกชัดๆมาให้แม่ทุบมาให้แม่ทุบ
แม่นี่ไม่ใช่กระปุกออมสินนกฮูกแม่ดูสิคะนกตัวเนี้ยมีไฝ สีเหลืองๆเนี่ยแม่เห็นไหมเนี่ยมันคนละตัวกับกระปุกออมสินนกฮูกตัวนั้นดูสิคะมันมีสิว
อ๋อเหรอไหนดูซิดูซิ โอ้ยจะหนักเหมือนกันนะตัวเนี้ย อ๋อจริงๆคนละตัวจริงๆด้วยไม่ใช่ตัวเดียวกันนี่นาตัวนั้นไม่มีไฝตรงนี้จริงๆด้วยโอ้ยแล้วอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวแม่ไปหาต่อก่อน
หุยเกือบไปแล้วดีนะทำไฟให้ทันต้องเอาไปซ่อนแม่ที่อื่นเดี๋ยวแม่ทุบได้แน่ๆเลยเฮ้ย ซ่อนตรงไหนดีเนี่ยซ่อนตรงไหนดีเนี่ย
อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ที่ส้วมก็ไม่มี
เอาไปซ่อนสิเอาไปซ่อนสิเอาไปซ่อนสิ
โอ้ ในห้องน้ำก็ไม่มีอยู่ตรงไหนเนี่ย
ซ่อนในบ้านแม่ต้องจับได้เลยเฮ้ยไปซ่อนในสนามเด็กเล่นดีกว่า มาเล่นชิงช้ากันก่อนไหมเจ้านกฮูก นั่งตรงนี้นะเดี๋ยวเฌอแตมนั่งตรงนี้ ยกกันเลยเจ้านกฮูกยกกันเลยเย่เย่สนุกไหม เฮ้ย
อยู่ไหนนะหาไม่เจอสักทีแล้วเฌอแตมหายไปไหนอีกเนี่ยเอ้านั่นแอบไปเล่นอะไรที่สนามเด็กเล่นนอกบ้านทำตัวมีพิรุธต้องตามไปดูซะหน่อย
ฮะเจ้านกฮูกแม่มาแล้วหนีกันแล้วนี่
เฌอแตมทำอะไรอยู่เนี่ย
แม่มาแล้วเอาไปตรงไหนเนี่ย เอาไปตรงนี้แล้วกันเหมือนหมูดิอูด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 วางไว้เนียนๆอย่างนี้แม่คงไม่รู้หรอก
เฌอแตมทำอะไรเนี่ยแม่ตามหาตั้งนาน
อากาศดีลมเย็นๆฉันก็เลยมานั่งเล่นค่ะ
เอ้านี่ไงนกฮูกอยู่นี่เอง
นี่อันนี้ไม่ใช่นกฮูกกระปุกออมสินนะคะแม่อันนี้เป็นแค่ที่นั่งเล่นนี่เนี่ยเหมือนหมูที่ชมกำลังนั่งอยู่เนี่ย
เอ้าเหรอไม่ใช่กระปุกออมสินเหรอเนี่ยแต่แม่ว่ามันเหมือนอยู่นะเนี่ย
ช่างมันเถอะค่ะ
อ๋อเหรอไม่ใช่กระปุกออมสินเหรอที่นั่งเหรอเนี่ยอ่ะงั้นแม่นั่งนี่นั่งคุยกับเฌอแตมเป็นเพื่อนเฌอแตมแล้วกันนะ
อย่าค่ะแม่
เก้าอี้ของเล่นพัง
แม่กระปุกออมสินเฌอแตมพังหมดเลย
เอ้าไหนเฌอแตมบอกไม่ใช่กระปุกออมสินเป็นเก้าอี้นั่งแม่ก็นั่งไง
ก็เฌอแตมไม่อยากให้แม่ทุบไง
ทำไมอ่ะ
ก็เฌอแตมอยากเก็บเงินไปเรียนหนังสือนี่คะ
อ๋อเหรอนี่เฌอแตมอันนี้ก็ต้องเป็นกระปุกหมูที่ใครมาวางเหมือนกันแหละท่าทางจะได้เงินเยอะกว่าอีกนะทุบเลยดีไหม
ไม่เอาค่ะนี่มันที่นั่งเห็นไหมคะไม่มีที่หยอดแล้วเป็นที่นั่งอย่างนี้ด้วย
เมื่อกี้เฌอแตมเขาบอกว่าอันนี้ที่นั่ง
ก็เฌอแตมไม่อยากให้ทุบไงคะ
อ๋อเหรออันนี้ไม่ใช่กระปุกเหรออันนี้ที่นั่งจริงๆใช่ไหมเฌอแตม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่มีบ้านไหนเขาเอามาซ่อนแม่แล้วมาวางไว้นะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยดูสิน้องตาหวาน แตกแล้วเนี่ยแม่ไม่ตั้งใจเลยนะเนี่ย อ่ะแล้วนี่เงินเฌอแตมเก็บได้เยอะเลยนะเนี่ยเก็บยังไงอะเฌอแตมไปเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะมาเก็บอ่ะ
ขโมยเพื่อนมาค่ะ
ฮะ
ไม่จริงค่ะพ่อแม่ให้คุณตาคุณยายให้ยังก็เก็บหมดละค่ะ
โหไม่ได้เอาเงินไปซื้ออะไรไร้สาระเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเอาเงินไปซื้อของเล่นไปเติมเกมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยอยากจะเรียนหนังสืออย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โหแม่ประทับใจในตัวเฌอแตมมากเลยอะ
ค่ะ
งั้น เรื่องไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยอยากไปไหม
ไปค่ะ
ไปเราจะใช้เงินนี้ได้ไหมอะ
ไม่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่จะหยอดกระปุกของแม่ให้ได้เยอะๆๆๆแล้วแม่จะพาเฌอแตมไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
งั้นกระปุกเนี้ยที่เฌอแตมตั้งอกตั้งใจเก็บขนาดเนี้ยโอ้โหนี่ไม่รู้กี่ล้านบาทเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปธนาคารเลยเปิดบัญชีธนาคารกันไหม
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยในบัญชีธนาคารนะแม่จะเขียนเลยเปิดเพื่อการศึกษาของเฌอแตม
ค่ะ
เก็บได้กี่ล้านก็ไม่เอามาใช้นอกจากเอาไปเรียนหนังสืออย่างเดียว
ค่ะ
แม่ภูมิใจจริงๆเลยที่มีลูกรักเรียนขนาดเนี้ย
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปนับตังค์แล้วไปธนาคารดีกว่าเฌอแตม
ค่ะแม่
ชื่นใจลูกเป็นเด็กดี
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ